สวัสดีค่ะมื้อนี้พบกับพิชชาพาแซ่บอีกมื้อหนึ่งแล้วเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้มาแบบแปลกเด้อมื้อนี้เด้อมาแบบใส่หน้ากากเข้าหากันเฮาจอดหน้ากากใหม่ก่อน มันย่าน มื้อนี้บ่ได้พามากินข้าวกินน้ำบ่ได้กินหยังเนาะค่ะมื้อนี้สิเมือบ้านหาผู้เฒ่า สิเมือบ้านหาผู้เฒ่าก็เลยแวะตลาดก็ได้ของไปฝากเพิ่นนี่ล่ะ ได้หลายสิ่งหลายอย่างทุกสิ่งอย่าง สิ่งแรกกินบ่ได้ แต่ว่าสำคัญหลาย นี่ หน้ากากอนามัยเอาไปใส่เข้าหากัน เนาะค่ะเนาะเออลืมบอกให้ฟังว่าอัน เป็นหยังมื้อนี้พิชชาคือได้ใส่หน้ากากว่าติคือได้ใส่หน้ากากเว้ากัน ก็เพราะว่ามื้อนี้โดยสารรถมาอยู่ในรถเนาะค่ะเนาะ อันเพิ่นก็ให้ใส่ออกจากบ้านเกินสองออกจากบ้านให้ใส่หน้ากากอนามัยโดยสารรถเกินสองคน เพิ่นก็ให้ใส่หน้ากากอนามัยนะคะถ้าบ่ใส่เพิ่นก็ผิดกฎหมายเนาะ ก็มีเรื่องปรับไหมใส่โทษกันเข้ามานำเด้ แฮ่งแฮ่งแต่อึดเงินอยู่ก็ใส่แล้ว อืม ก็ใส่ ก็ป้องกันเจ้าของนำป้องกันผู้อื่นนำนั่นล่ะค่ะ ที่สำคัญก็ป้องกันตัวเราเองนี่ล่ะ ป้องกันหมู่บ่ได้ก็ต้องป้องกันเจ้าของเนาะค่ะเนาะเราก็ต้องจัดการบริหารจัดการตัวเราเองให้ได้ก่อนค่ะเนาะเอากลับมาบัดรู้แล้วว่าเป็นหยังพิชชาคือได้ใส่หน้ากากอนามัยมา คุยกัน สิ่งแรกกินบ่ได้แต่สำคัญหลาย เอาไปให้ฝากผู้เฒ่า หน้ากากอนามัยได้เมือสามกล่องได้เมือสามกล่อง อืมพูด อ่าแนวกินบาดนี้ แนวกินได้ อันคันอัดอันคันอัดคลิปอันมีถุงพลาสติกกระดังกรอบๆแกรบๆโลด แนวกินได้ก็โอวัลติน โอวัลติน แล้วก็ น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้แบบสำเร็จรูปนั่นล่ะ อัดคลิปมื้อนี้ก็มีผู้ซอยเด้ผู้ซอยอยู่ทางหลัง จังมาต้องใส่หน้ากากอนามัยมีผู้ซอยผู้หนึ่งกับมีผู้ขับรถผู้หนึ่งกับผู้ซอยอยู่ทางหลังเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็กาแฟ เพื่อมีหมู่มีอันนั้นมาเล่นน้ำกันอยากกะส่งกินน่ะนะคะบ้านนอกบ้านนาเฮาอยู่นำกัน แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งบาดนี้ ดังแฮงแน่อยู่เด้อตัวนี้บักทุเรียนแกะอันนี้ออกก่อน งามหลาย โอ้ เรียน งามงาม ซื้อไปให้ผู้เฒ่า เดี๋ยวเพิ่นอันกินกับข้าวกินกับข้าวเหนียวร้อนๆแซ่บ อะลูก อืม ทุเรียนน่ะเนาะ บักทุเรียนแล้วก็ขนมตัวนี้ เอาไปกินบ่มีเวียกอันใครก็เคี่ยวหมากกินขนมนี่แทนหมาก นี่นั่นหลังจากเคี่ยวหมากแล้วกินขนมก่อนก็ได้ก็กินขนมแล้วจึงเคี่ยวหมากก็ได้นะ จะเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดซื้อไปให้แล้วเนาะค่ะเนาะอ้าว ผู้เฒ่า อันนี้ก็หมูฝอย หมูฝอยเมืองวารินขึ้นชื่อลือชาว่าซั่น อันเจ้าของผู้เพิ่นเฮ็ดน่ะเพิ่นก็ประสบชะตาชีวิตคือหมู่ตาเฮานี่ล่ะ อันกิจการเพิ่นร้านอาหารอิหยังนี่ล่ะเพิ่นประสบโควิดนี่ล่ะเพิ่นก็เลยเฮ็ดหมูฝอยมาขายก็เลยซื้ออุดหนุนกันไปนะค่ะ แต่ว่าก็แซ่บอยู่นี่ผู้ใดอันนั้นก็ไปอุดหนุนซอยเพิ่นแหน่เด้อนี่อยู่วารินค่ะก็เลยลองซื้อมาให้ผู้เฒ่ากินกับข้าวเบิ่งนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆขึ้นกินกับหมูฝอย ต้าวอัดหมูฝอยแล้วก็นวลหมักทุเรียนใส่หวานเนาะแซ่บอยู่เด้อ หมูฝอยแล้วก็หมักผลหมากรากไม้ บักทุเรียนคือสิบ่แม่นผลไม้ดอกเนาะ <laughs> ทุเรียนเป็นของหวาน อันหมักแอปเปิ้ลหมักแอปเปิ้ลได้หลายหน่วยอยู่เก้าหน่วยสิบหน่วยพุ่นล่ะ ยกยากหมักแอปเปิ้ลแล้วก็ อันรากบัว รากบัวซื้อมาแต่แมคโครมื้อพุ่นล่ะ ซื้อมาแต่แมคโครมื้อพุ่น จั่งเอามือให้เพิ่นไปต้มกิน กับต้มใส่น้ำตาลต้มใส่หยังกินแก้เซ็งไป นะคะ แล้วก็ แนวกินแนวฝากแนวต้อนก็มีส่ำนี่ล่ะแล้วก็ก็เงินแหน่เล็กน้อยพอได้ซื้อขนมข้าวต้มกินอยากหยังพอได้ซื้อส้มซื้อหวาน อ่าก็ ส่วนมากพิชาก็เมือเดือนละเทื่อสองเทื่อเท่านั้นล่ะเพราะว่าช่วงนี้นั่น ก็บ่อยากเมือดู๋เมือบ่อยก็ย้านเอาโรคเอาภัยไปให้ผู้เฒ่าเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แนวมันแนมบ่เห็นเว้ย โควิดจักเราสิเอาอิหยังแนวเราคนไปคนมา ผู้เฒ่าก็แฮ่งแต่อายุหลายแล้วจักสุขภาพส่ำใดจั่งซี้นะความต้านทานโรคก็บ่หลายแต่ว่าในใจนั่น อธิบายบ่ถูกอยากเมือกับบ่อยากเมือส่ำกัน อยากเมือก็เพราะว่าด้วยความเป็นลูกก็อยากเมือหาพ่อหาแม่ แต่ว่าเมือก็จักสิเอาโรคเอาภัยไปใส่เพิ่นนั่นนะก็เลย ละล้าละลังแต่ว่าจั่งใดมันก็ได้เมือคือเก่าหั้นล่ะก็ระวังเอา เนาะค่ะ อันก็หมู่ทะเจ้าก็พากันอันระวังเดะล่ะไปมาหาสู่กับผู้ใดก็ระวังเนื้อระวังตัวเอาย้าน เราบ่เอาไปใส่เพิ่นเพิ่นก็สิเอามาใส่เราจั่งซี้นะโรคเนี่ยมันแนมบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ ก็ มื้อนี้มันก็เป็น อัน ตะกุกตะกักเนี่ยมันนั่งรถเนาะ ก็แต่ว่าก็อยากอัดคลิปนั่นนะก็อยากมาลงให้แฟนๆได้เบิ่ง เพราะว่ามื้อนี้ก็บ่ทันได้เฮ็ดคลิปเดะนี่ก็เลยอื้อเอ้าก็ตัดสินใจอัน เฮ็ดคลิปอันนี้ล่ะว่า ก็เลยอัน ก็จักสิว่าจั่งใด คันซั้นมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะก็ฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่ให้ อันพลาดคลิปต่อๆไปนำแหน่เด้อค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ